สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รังสิตคลอง8นะครับ บริษัทสหการประมูล ผมพามาดูรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่ โดนยึดนะครับ ที่เขาผ่อนไม่ไหวแล้วเขาก็ยึดเขาก็จะมา ขายทอดตลาดนะครับ เดี๋ยวไปดู รถมอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจกันนะครับ ว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้างนะครับ คันนี้แล้วกัน คันนี้เป็นPCX นะครับ PCX 150 ราคาเปิดก็คือ 29,000นะครับ รถปี 18 นะครับ วิ่งมา 31,000 กิโลนะครับ ราคา 29,000นะครับ PCX 150 ก็โอเคนะครับ สภาพก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เขาเปิดให้ดูได้นะครับ ประมาณ9โมงเช้านะครับ เข้ามาดูตอน9โมง ดูได้สตาร์ท ดูได้นะครับ แต่ว่าห้ามขับนะครับ ขับไม่ได้นะครับ คันนี้ ทะเบียนศรีสะเกษนะครับ ราคาเปิด 29,000นะครับ สวยดีนะครับคันนี้ อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ผมก็ว่าสวยดีนะครับ เป็น PCX 160 นะครับ PCX 160 ราคาเปิดที่ 44,000นะครับวิ่งมา 15,000นะครับ รถปี 22 นะครับ PCX คันต่อมานะครับที่ผม ชอบนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มันมีหลายคันนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ผมจะไปพาไปดูคันที่โอเคโอเคหน่อยนะครับ
อันนี้ 12,000 12,000เวฟไอ
อันนี้ก็จะเป็น PCX เหมือนกันนะครับ PCX 150 นะครับคันนี้ ราคาเปิดที่ 33,000นะครับ รถปี 20 นะครับ PCX นี้ เปิด33,000ผมรู้สึกว่าวันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับ หรือว่าเขายังไม่เอามาจอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เลย เห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปกติมันต้องเป็นประมาณสัก100 กว่า200 คันนะครับ แล้วคันนี้อีกคันหนึ่ง ก็เป็นPCX เหมือนกันนะครับ ราคาเปิดที่33,000นะครับ รถปี20นะครับ PCX 150รถปี20ราคาเปิด33,000นะครับ คันนี้ก็สวยอยู่นะครับคันนี้ โอเคอยู่ สภาพถือว่าโอเคอยู่33,000 PCX ทะเบียนระยองนะครับ เว็บ100เว็บ125ไม่ค่อยเห็นนะครับ วันนี้ ไม่ค่อยมี อันนี้จะเป็นCB 300นะครับ CB 300เปิดที่23,000นะครับ CB 300เปิดที่ราคาเปิด23,000รถปี15นะครับ วิ่งมา50,000โลนะครับ CB 300ไม่ค่อยมีรถนะครับ วันนี้รถมอไซค์มีน้อยนะครับ มีแค่ประมาณ50คันเองนะครับ วันนี้ มีประมาณ50คัน วันนี้รถมีน้อยนะครับ คนก็มาดูรถเยอะนะครับ ก็มาดูมาตรวจสอบสภาพก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อ มาดูมาชมนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงมั่ง สีสันสวยไหมนะครับ มีแตกมีหักอะไรไหมนะครับ แล้วราคาโอเคหรือเปล่านะครับ คือเขาให้เปิดให้เข้าชมรถนี่ก็คือ9 โมงเช้านะครับ แล้วเขาก็ไปการประมูลขายประมาณสัก10 โมงครึ่ง 11 โมงครับประมาณนี้ผมจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้นะครับ คือเข้ามาดูได้ ดูได้สตาร์ทได้นะครับ แต่ว่าขับไม่ได้นะครับ ห้ามขับ คันนี้ เรียบร้อยนะครับคันนี้สวยดีนะครับ คันนี้สวยดีนะครับ เรียบร้อย อันนี้ราคาเปิด17,000นะครับ เป็นราคาที่เปิด17,000นะครับ วิ่งมา20,000 โลนะครับรถปี21นะครับ คันนี้สวยดีนะครับคันนี้ อันนี้โอเคนะครับสวยดี มีบอกหมดนะครับ เลขเครื่องเลขอะไรพวกนี้ บอกหมดนะครับ คันนี้สวยนะครับคันนี้ โอเคอยู่ สตาร์ทมือล้อแม็กนะครับ ราคาเปิด17,000นะครับรถปี21สภาพล้อแม็กก็โอเค สภาพยางก็โอเคอยู่นะครับ คันนี้ เรียบร้อย 10i นะครับ คันนี้สวยนะครับคันนี้ มีรอยนะครับ ต้องมาตรวจดูถ้ามีรอยนิดหน่อย นี่คือเราต้องมาตรวจมาเช็คนะครับ ก่อนที่จะซื้อแนะนำให้มาดูก่อนนะครับ เรามาเล็งไว้นะครับ ว่าเราชอบคันไหนนะครับ ชอบคันไหนแล้วก็มาตรวจมาดูสภาพนะครับ เครื่องดังไหมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ต้องรู้นะครับ อันนี้เป็น MSX นะครับ MSX ราคาเปิด13,000นะครับรถปี17อันนี้ก็โอเคนะครับ ราคาเปิด13,000นะครับ MSX นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับสวยดีอยู่ เปิด13,000ทะเบียน สมุทรสาครนะครับ สำหรับรถมอไซค์น่าจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรถมอไซค์วันนี้รถมันไม่ค่อยเยอะนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็ อย่างนี้นะครับ บรรยากาศโดยรอบ มีคนมาดูเยอะ มีคนสนใจเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ